ณวัฒน์เผยอิงฟ้ายอมรับแล้วคุยกับติ๊น่าจริงไปสิงคโปร์ด้วยกัน วันที่ 22 กันยายน อิงฟ้าได้เข้าไปเคลียร์ใจกับบอสณวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้โพสต์รูปที่กอดกันด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส และมีนางงามรุ่นพี่อย่างโกโก้อารยะร่วมเฟรมด้วยพร้อมเขียนแคปชั่นว่ารักป๊าป๊ายิ้มแก้มแตก โดยแท็กไปที่ณวัฒน์และโกโก้ ขอบคุณสำหรับโอกาสและขอโทษที่ทำให้เกิดขึ้น ขอโทษใครหลายๆคนที่ทำให้ผิดหวัง และแน่นอนว่าจะกู้มันขึ้นมาใหม่ในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม ขอบคุณความเป็นห่วงและความหวังดีจากผู้ใหญ่หลายๆท่าน และพี่ๆน้องๆแฟนคลับ รักที่สุด และขอบคุณคำดูถูกและการซ้ำเติม ที่ทำให้ไฟในตัวอิงฟ้ามันกลับมาเดือดอีกครั้ง ไม่เคยลืม แต่จำไว้เป็นบทเรียน ส่วนทางด้านบอสณวัฒน์ก็ได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวบอกแฟนๆทุกคนว่า รอฟังข้อสรุป 3 ทุ่มนะครับ ล่าสุดบอสมาสรุปสั้นๆว่ากับตอนอถามว่าคบกันจริงไหม น้องบอกคุยกันจริง ไปสิงคโปร์จริง ตอนอพยายามจะทำทุกอย่างจริง เรื่องตอนอบอสไม่เห็นด้วย ไม่ต้องการให้มันเกิด บอสรู้ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่คุยกันในฐานะผู้ปกครองและเจ้านาย อยากบอกน้องต้องระมัดระวัง เพราะ lucky in game มักจะ unlucky in love เรียกสติน้องให้มองว่าเราคือใคร และอธิบายคุณสมบัติตอนอว่าเป็นยังไง น้องรับปากจะตอบสนองค่อยเป็นค่อยไปและจะดีขึ้น งงไหมงงนิดหน่อย แต่เป็นว่าสรุปง่ายๆ บอสไม่ปลื้มตอนอเท่าไหร่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ